นี่ โอเคนะครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ในการ C1 การ 441 Official หรือที่จะการทำ Easter egg นะครับผมนะ คือไม่ได้ลง EP ไหนอะโอ้โห แล้วในการนะเอา Easter egg อะเอาจะ ลงฟังดู เนี่ยเดี๋ยวฟังคลิปไหน เดี๋ยวบอกไว้นะครับ Easter egg แรกนะครับนี่คือมันมีเปออสเตอร์นะครับเมื่อกี้ State Steve Now นี่คือ ว่า ไอ Evil Free E 10 Home นะครับไอ Y Mom คือ Y Meme น่ะคือ ที่การอ่ะ ก็คือที่ว่าไอเนี่ย สาเหตุอะไรอ่ะ ส่วนนะของส่วนที่สองนะครับท้องฟ้านะครับมันคือ ท้องฟ้าน่ะ สมจริงมาก คือมันจะคล้ายคล้ายโอของอ่ะ คืออย่างอื่นมากท้องฟ้าเนี่ย ท้องฟ้าด้วยดิ สมจริงมากไง คือเพิร์นอ่ะ เหมือนสมจริงเลย เนี่ยต้นไม้อ่ะ เหมือนกันนี่ต้นไม้ คือภูมินาของภูมินาเด็กทำอ่ะ ส่วนที่สามภูมินาอ่ะ คือกิจนี้ Payback อ่ะ คือที่ Payback อ่ะ คือเอาตั้งนี่จาก GTA นะ ใช่เลย คือการเกม GTA นี้เห็นไหม GTA เนี่ย คือเหมือนเป๊ะเลย เสาไฟนี่เสาไฟนี่ ส่วนสุดท้ายน่ะคือไอ้ผู้มนาสร้างไอ้ละเสาไฟ ใส่ไฟแล้วก็ใส่ยานไฟไง มันจะเหมือนไอ้นั่นอ่ะ ไอ้เหมือนชีวิตจริงอ่ะ คือสมจริงมาก <laughs> รถส่วนก็สมจริง รถสมจริงมากเลย ก็คือเหมือนกันละฮะ แล้วโอเคครับสำหรับไอ้คลิป Payback ครั้งที่สองนะครับผม โอ้โห นี่คือเดี๋ยวเล่นแม่งยากมากนะครับยอมมากนะครับผมนี่คือเดี๋ยวเจออะไรเดือนหน้านะครับ โอ้ยชนกูแล้วเดี๋ยวเจออะไรคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม